สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ปริยนุช Channel ช่องที่จะนำเสนอความรู้แล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะ รู้ถึงเรื่องธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ ได้อย่างเข้าใจแล้วก็ง่ายต่อการเข้าถึงค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะนุชก็ขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ ค่ะชื่อนุชปริยนุชฐานทนดีนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครค่ะ วันนี้นะคะนุชก็จะมาอธิบายแล้วก็สรุปธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะคะ ค่ะในปีปัจจุบันนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คาดว่าจะมียอดขายของร้านค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ มีแนวโน้มจะเติบโตเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจนะคะก็เริ่มทยอยฟื้นตัวกันแล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะสนับสนุนอาทิมาตรการกระตุ้นการจ่ายของรัฐบาลนะคะ ก็เริ่มขยายตัวขึ้นนะคะ อย่างเช่นโครงการคนละครึ่งนะคะ แล้วก็โครงการเราชนะค่ะ ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมค้าปลีกขนส่ง ซึ่งมีมูลค่า สองจุดแปด ล้านล้านบาทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ คิดเป็นสัดส่วน สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ จี ดี พี นะคะ สูงเป็นอันดับสอง รองจากอุตสาหกรรมผลิตที่มีสัดส่วน ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ในอดีตนะคะ ธุรกิจค้าปลีกของไทยนะคะ เป็นร้านของขายของชำขนาดเล็กนะคะ ที่จัดหาสินค้ามาจำหน่ายผ่านตัวกลางนะคะ หรือว่าผู้ค้าส่งนั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ ร้านค้าปลีกนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นร้านค้าสมัยใหม่นะคะ ลดการพึ่งพาผู้ค้าส่งนะคะ ผู้ประกอบการมักจะเป็นนายทุนรายใหญ่นะคะ ที่มีเครือข่ายสาขาจำนวนมากค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้ซื้อรายใหญ่นะคะ จึงมักมีอำนาจในการต่อรองเหนือผู้ผลิตหรือว่าตัวแทนจำหน่ายสินค้าทั่วๆไปนะคะ มีการบริหารจัดการร้านค้าอย่างเป็นระบบนะคะ มีการจัดการระบบการขนส่งแล้วก็บางรายนะคะ มีการ เอ่อกระจายสินค้านะคะ ที่ทันสมัยนะคะ ตลอดจนการนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มาใช้เพื่อสร้างในการเปรียบเทียบทางด้านการตลาดอีกด้วยค่ะ ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ ในไทยมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะคะ เมืองหลักที่มีความเป็นสังคมเมืองสูงนะคะ ปัจจัยหนุนจากนโยบายภาครัฐนะคะ เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการต่างชาตินะคะ มีเทคโนโลยีในการบริหารจัดการสมัยใหม่ขึ้นนะคะ ทำให้นักลงทุนธุรกิจค้าปลีกในไทยนะคะ มีลักษณะร้านค้าปลีกสมัยใหม่ที่ตอบสนองพฤติกรรมนะคะ ผู้บริโภคที่มีความต้องการ แล้วก็มีความสะดวกสบายนะคะ อาทิผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าได้หลายประเภทนะคะ ในที่แห่งเดียวนะคะ อย่างเช่นอาหารนะคะ แล้วก็เป็น เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้นะคะ แล้วก็ของใช้ส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ รูปแบบร้านค้าปลีกสมัยใหม่ที่สำคัญในปัจจุบันนะคะ มีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกนะคะ ห้างสรรพสินค้าค่ะ ห้างสรรพสินค้านะคะ มีพื้นที่ขายตั้งแต่ หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรขึ้นไปนะคะ เน้นกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ปานกลางถึงสูงนะคะ จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็มีคุณภาพสินค้าดีนะคะ แบรนด์เนม หรือว่าเป็นของที่มาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะ Discount Store นะคะ Hypermarket มีพื้นที่ขายตั้งแต่ หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรขึ้นไปเหมือนกันค่ะ เน้นกลุ่มลูกค้ารายได้ปานกลางลงมานะคะ จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีกลยุทธ์ในการตลาดก็คือการจัดจำหน่ายสินค้าที่มีราคาต่ำกว่านะคะ ต่อมานะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีพื้นที่ขายตั้งแต่ สี่ร้อย ตารางกิโลเมตรขึ้นไปนะคะ เน้นกลุ่มลูกค้ารายได้ปานกลางถึงสูงนะคะ จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ สี่นะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ มีพื้นที่ขายตั้งแต่ สี่สิบ ตารางกิโลเมตรขึ้นไปนะคะ จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นกันค่ะ เอิ่ม ห้านะคะ ร้านขายสินค้าเฉพาะอย่างค่ะ ร้านขายสินค้าเฉพาะด้านประมาณว่าเหมือนร้านขายเสื้อผ้าหรือว่าก็ขายเสื้อผ้าไปแล้วก็ร้านขายรองเท้าก็จะเป็นร้านขายรองเท้ารองเท้าไป โดยสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ธุรกิจค้าปลีกนะคะ มีอัตราการเจริญเติบโตชะลอลงที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในทิศทางเดียวกันกับเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวต่ำในรอบ ห้า ปีนะคะ โดยหมวดสินค้ายังจะเป็นสินค้าที่คงทนนะคะ อย่างเช่นอาหารและก็เครื่องดื่มนั่นเอง ส่งผลให้ร้านค้าปลีกนะคะ แต่ละประเภทได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยกลุ่มร้านค้าปลีกที่ได้รับผลกระทบปานกลางนะคะ ก็จะได้แก่ Discount Store นะคะ หรือว่า Hypermarket Supermarket แล้วก็ร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ สถานการณ์ที่สำคัญของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่แต่ละประเภทในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้ห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าธุรกิจห้างสรรพสินค้านะคะ เกิดการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยมีนักลงทุนเข้ามาร่วมธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ตลาดนะคะ อสังหาริมทรัพย์ในต่างจังหวัดเฟื่องฟูนะคะ มีการซื้อขายที่แล้วก็นักลงทุนโครงการที่อาศัยอยู่ มีการลงทุนจำนวนมากนะคะทำให้การแข่งขันของห้างสรรพสินค้านะคะ เน้นจุดเด่นของตัวเองแล้วก็ควบคู่กับการขยายรูปแบบเพื่อครอบคลุมลูกค้าของอุตสาหกรรมนะคะ คาดว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่มีแนวโน้มการเติบโตที่เปราะบางนะคะ ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ ได้รับอานิสงส์จากปัจจัยสนับสนุนดังนี้นะคะ ได้แก่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะคะ หนุนกำลังซื้อภายในประเทศ แล้วก็การเร่งเบิกจ่ายเงินงบประมาณ แล้วก็การลงทุนโครงการของภาครัฐนะคะ ที่มีการเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะระบบขนส่งสาธารณะค่ะ ปัจจัยหนุนเชิงโครงสร้างอื่นๆนะคะ อาทิการเพิ่มขึ้นของชนชั้นกลางนะคะ ทำให้มีรายได้ เพิ่มสูงขึ้นนะคะ การขยายตัวของชุมชนเมืองนะคะ หนุนความต้องการของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ จะมีแนวโน้มเร่งให้ปรับตัวแล้วก็ขยายรายได้นะคะ ในกลุ่มลูกค้าระยะยาวนะคะ โดยจะมีการลงทุนภายในประเทศนะคะ โดยผู้ประกอบการจะมีแนวโน้มขยายสาขาต่อเนื่องในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ การลงทุนต่างประเทศนะคะ ผู้ประกอบการก็จะมีผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ ที่มีแนวโน้มการขยายการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะคะจำนวนประชากรและก็ชนชั้นกลางค่ะ มุมมองวิจัยกรุงศรีนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ มีแนวโน้มเติบโตเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกันเลยทีเดียวค่ะ โดยห้างสรรพสินค้านะคะ คาดว่ายอดขายจะกระเตื้องขึ้นเทียบกับที่หดตัวแรงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นมาอีกนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ คาดว่าจะมียอดขายที่มีแนวโน้มเติบโตดีกว่านะคะ ที่อื่นอยู่ที่เฉลี่ย สองจุดแปด ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่ามินิมาร์ทนะคะ คาดว่าจะมีการเติบโตอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกันเลยทีเดียวค่ะ นุชนะคะก็ได้อธิบายแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ไว้ในคลิปนี้กันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ จากคลิปของนุช ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ